เที่ยวผมมา กูไปหาเงินกัน มาเป่าหมีนี่กูบ่มีเงินแล้ว ว่าไปทางไหนกูไปสู้หมีกันกูไปสู้หมีกัน
ตอนนี้มาวิกนะพี่ <laughs> ผมใช้แฟนทอมมาก่อน ถ้าเมื่อกี้โดนเขาบอกว่า เห็นเงาแล่นเข้าไปในป่า
นี่ก็ใส่กระโพกครับใส่กระโพกไล่เป็นแพ้เป็นแพ้นะครับเลี้ยงหน้ากระดานครับ
มาตัวนี้ยัง
เห็นว่าถึงทางไปแล้วครับ รอมั้งครับจากที่พ่อครับมื้อนี้ครับ ก็ใช้เวลาอยู่ครับ3 มื้อ 4 มื้อนี่นะ <laughs> โอ้เมียรอครับ
พี่ทหารมันเมื่อยแล้ว
เบิดมือแล้วครับเมื่อวานนี้ก็เบิดมือ
<laughs>
เบิดมือสองรอบมือ
ครับ
ถ้าบ่เห็นมื้อนี้ครับมื้อเพิ่นว่าสิเอามาทางตำรวจมาบ่
ครับกันได้ยินเพิ่นว่ากันซั่นแหละครับ
มันดีเลยปล่อยมันแล่นไล่
ไปหาตำรวจ
ครับแม่น
ตอนออกมา
แม่น
ถ้าเกิดยุ่งสิผมก็ว่ามันกลับหมดเวลาไปแต่ละมือแต่ละมือไป
แล้งก็เดินอยู่บ่ครับเดินไป
ในยามคืนบ่ได้ครับอันตรายถ้ามันมีอีหลีนี่เข้าบ่ได้ดอกครับ
อันตราย เอาเหลียวบ่เห็นมัน
บ่เห็น ครับ เมื่อคืนนี้เฮ็ดหยังบ่ได้เลย
<laughs> ได้แค่เฝ้าระวัง
ครับเฝ้าระวังแค่นั้นแหละ
นี่บรรยากาศเที่ยว
ดักได้วางคนเป็นจุดป่ะครับตอนกลางคืน
ตอนกลางคืนนี่ก็คือ บ่ได้วางเลยครับก็คืออยู่จุดเดียวอะครับ
อ๋อเราถ้าเกิดมันไปตอนกลางคืนเขาสินำห้อยไหม
ก็คือ ต้องแบบ ให้ชาวบ้านถ้ามีหยังก็ต้องชาวบ้านก็ต้องเขาต้อง
ชาวบ้านแจ้งออกมา
อาศัยชาวบ้านนะครับแจ้งไป
อ๋อครับ เราได้มีพวกพันอย่างมาซอยแนวครับ
อันนี้พวกผมเป็นคนพื้นที่นี่ก็บ่รู้กันนะครับ
<laughs>
พันที่มีพันพื้นที่
ครับ
แค่น้ำทาง
ครับ
ครับเพราะพื้นที่ป่าตรงนี้มันเป็นยังไงครับ
มันก็แหละครับมันรกแล้วมันก็ พวกงูพวกหยังก็มี
อืม
ครับมันก็อันตรายอยู่
ทหารกับพวกเขา
ครับผม
ผมเช้าให้เช้าสวนกับพ่อเรื่อยมาครับ
ว่า มันก็พอเรื่อยอยู่ มันอันตรายครับช่วงนี้
เป็นงูอย่างครับโดยมาก
งูจงอางอะครับ
ว้า
อย่าง
<laughs> ทหารก็รู้มองนี้ได
งูใช่ เออ
้
คนพื้นที่กับพวกเขาเลยนะครับ
ครับบ่ใครบ่มีคนกล้าเข้าครับ
อ๋อ
มันจะไปโซนเดียวที่เป็นสระน้ำอยู่ช่วงนั้นนะ
ครับ
โซนนั้นไปได้
อืมแต่ส่วนมากเพิ่นเห็นงูเพิ่นก็เห็นอยู่ส่วนนี้
ครับอยู่โซนกลางนี่แหละหลังวัดนี่แหละ
อืม ผมที่พวกผมนำเข้าไปเมื่อกี้เนี่ยเข้าไป บ่มีทหารเลยจะคนได้ยินแต่เสียงจุดกระโพกอยู่ไกลๆอยู่
ครับ
พวกไร
ครับผม
<laughs> ครับว่าครับแล้วครับเป็นยังไงแล้วครับตอนนี้
โอ้ตอนนี้ยังหาไม่เห็นเลยครับ
อ๋อแต่เห็นว่าทีมโดรนเพิ่นเห็นมันแล่นเข้าไปในป่าอยู่
กลับขึ้นดิครับ
ครับทีมโดรนเพิ่นเห็นมันแล่นเข้าไปอยู่แต่ว่าภาคพื้นดินบ่เห็นนะครับ
ก็ได้ตรวจสอบ
อ๋อครับ ครับ
นี่นะมองที่ว่าไอ้พวกมองที่ว่าผมมา ที่สุดต้นมึงการนี่ออกมาที่ชื่อนี่แหละ ห่วงโอ้บาดเดียวมานี่ไปเม็ดนิดเลย
นี่ด้วยครับ
พื้นที่มัน
พื้นที่มันน้อยแต่มือเหิงเนี่ยมันสิหากันได้ง่ายเลย พื้นที่ดงล้านนะครับมันเป็นพันไร่อยู่ในเดียวเนี่ย เอาละครับตอนนี้พวกผมกันลงกันกับเบ้าแยมแล้ว เบ้าแยมแล้วเป็นล่ามีให้ถือมีล่าไปแล้วพวกเนี่ย ตอนนี้พวกผมอ้อมมาอีก ฝั่งหลังวัดฝั่งที่อยู่ตรงข้ามกับคนกับทหาร มาอยู่พื้นที่ที่ คิดว่า พวกเขาได้ยินเสียงเมื่อวานเนี่ยแม่นบ่ครับเมื่อวานได้ยินเสียงแถวนี้บ่
ยินเสียงแถวนี้แหละครับ มาแถวนี้ละบ่อขยะนี่ละ
เสียงมันห้องแล้วก็พากันแล่นดี นี่แหละครับเดี๋ยวน้ำหาตัวเบ้าแยมก่อนว่ามันเป็นเงี้ยมีเลยติ มันก็ต้องเห็นตัวมันก่อน
กระทุ่มไปเรื่อยครับ ยิ้มเบายำกับดักฟังพี่ครับดักทางหมู่บ้าน ตอนนี้คือ จุดกระโพกไล่เพื่อจะให้หมีมันเคลื่อนตัวครับเพราะหมีมันเคลื่อนตัวเราทั้งโดนจะจับได้ครับ หมีเคลื่อนตัวเราก็จับ พื้นที่ส่งสัญญาณกันครับ สื่อสารกัน ตอนนี้ไล่หมีให้มันออกที่กว้าง มันปลาหกครับต้องไล่มันออกที่พื้นที่ที่มันมองเห็นครับ นี่โดนกันนิ่งครับ เสียงที่ได้ยินเป็นเสียงกระโพกครับว่ามันเสียงการยิงของปืนนะครับเป็นจุดกระโพกไล่ รุ่นต่อไปครับพี่น้องเวลากับค้ำควายลงมาแล้ว
จากน้อยเพิ่นก็ถอนกำลังแล้ว
เนี่ยลูกเนี่ย
ครับพี่น้องตึมๆนะครับ
ออกมาอยู่นอกนะลูก เนี่ยเพิ่นไล่หมีออกมาเนี่ยอยู่ในบ้านก็ลูกไปลูก
อันตรายครับนะครับลูกเด็กเล็กแดงครับ <laughs> เด็กน้อย เห็นกับคำค่อยลงมาแล้วครับ
ตัวใหญ่
อย่างที่พ่อเอาพ่อโดนเริ่มนิ่งแล้ว นี่แม่นี่ครับบ้านข้างไอ้นี่ข้างป้านี่ ถามแม่ครับความรู้สึกเขาเป็นตาย่านบ่
โอ้ยยานเนาะออกบ้านมาให้อย่างลูก
เอาแล้ว
<laughs> เวลามันกัดมันสยานเนาะ
ครับ ถือว่าทางเพิ่นยังจับบ่ได้ชาวบ้านก็ระแวงนะครับแม่นบ่ครับ
จ้า แมนดู เบิ่งกันน่ะ
ตอนนี้โดรนกำลังบินค้นหาครับ
อุ้ย
ก็ใช้วิธีการครับเดินเลี้ยงหน้ากระดานแล้วก็ใส่กระโพกไล่ครับไล่ตีเข้ามา
หลานจะไปออกบ้านมาเด้อ
แต่ตอนนี้
วิทยานเด้อลูก
ตีเข้ามาครับ เพื่อจะให้เห็นตัวหมีเพื่อเขาจะได้ยิงยาสลบครับ
เออ
ตอนนี้มันหมีมันยังหาตัวบ่พออยู่มันอยู่ในซุ่มอยู่ในป่า ปืนยาสลบมันบ่สามารถยิงพาเข้าไปน้ำมัน งาใหม่ได้
ป่าอ้อย
ครับมันติดนะมันก็แฉลบออกแล้ว ถ้ามันลูกซองยิง มั่วเรียบร้อย
ตายแล้วเนาะ
<laughs> ครับ
เอาเป็นเลี้ยงหน้ากระดาน จุดสะโพกมันปะ
ครับ
ครับจุดกระโพก
แต่เราอยู่เจียได้หรอคิดว่า
นะครับ
อยู่เครื่องกำลังบน
กำลังไล่ครับไล่ให้หมีมันเคลื่อนตัวอยู่ให้มันขยับ
บ่แม่นก็จักว่ามันอยู่ไหน
ยังไม่ได้เห็นอยู่คุณแม่
โอ้แต่ว่าความเข้าใจว่าอยู่แจนี่
ครับเพราะว่าฟังนี่มันไม่เห็นแล้วเลยมาฟังพี่เรา
โอ้เครื่องจับเครื่องลั่นน่ะ
กำลังจับ
คนไหลหมีออกมาอยู่
โอ้ยเนาะจักว่าเรามาทางไหนเว้ย เราเห็นให้คนลำบากแท้
แม่รู้สึกยังไงครับ มีเขาบ้านย่านวะครับ
ถามยาย
ก็แล้วฉันก็อยู่ซื่อๆแหล้วเพราะว่าฉันก็บ่ได้ไปหามันได้หยังเนี่ยฉันก็อยู่บ้านฉันแม่มันอยู่ไสมันอยู่ไสฉันก็บ่นำมันไปแล้ว
อ๋อ
ฉันย่านฉันก็อยู่บ้านฉันแล้ว
ครับ
แต่ว่าฉันก็อยากรู้จักโตมันอยู่จักมันเป็นจังไดแล้วเขียนออกอยู่ห่างว่าเห็นโตว่าจริง
คุณแม่วันนี้เคยเห็นเนาะ
จ้า
ได้เห็นน้ำเพิ่นไหมครับที่มันออกมา
แต่ว่าเขาวันนี้
บ่แล้วเห็นจังไดก็เขาก็ได้ยินนี่ก็แต่ว่าเสียงเขาเจ้าจูดผู้อีหยังเขาเจ้าเลยว่าสิมาเบิ่งนำกันเอาไปเบิ่งในเปียงว่าแต่เขาเจ้าจูดไล่หมีพะนะเพิ่นว่าอยู่พุ่นน่ะ
อืม อืม อ๋อ
อยู่ในป่าพุ่นบ่เห็นบ่ครับ
บ่เลยครับ
ป่าใหญ่
แต่มัน
เห็นโดรนเขาจับได้เงาแวบๆครับ
มีปลา
มันบ่ชัด
มีปลาอยู่ที่บ่กล้าเขา เลยว่า
เอา
ชาวบ้านเนี่ยคิดว่ามันมีจักตัวครับคิดว่ามีจักตัว
ไปหาตัว ไปสิเรามันจะได้
อ่อนก็ได้ยินหมู่อันแม่สีแดงอันที่มื้อเช้าก็ไปวัดเนาะวันพระเนาะอันก็ไปวัดกับเพิ่นนั่นล่ะเว้าก็สิฮู้จักว่าหมีน่ะนะ
มันก็สิตัวเดียวนะ
เพิ่นว่ามื้อนี้กูจะไปเบิ่งหมีพะนะว่าเอา
ตัวเดียว
มันบ่ครับชาวบ้านว่าตัวเดียว
มันกลับไปกลับมาอยู่นี่เห็นห้อยที่เพิ่นว่าเมื่อเช้านี่แต่เช้าพุ่นสิแม่นหมาน่ะเล่นน้ำมัน
ครับ
เนี่ย
อืม
นั่นแหละ
ชาวบ้านว่าตัวเดียวแต่ข่าวที่ให้กันนะข่าวไปเขาว่าสองตัว
เออมาสองตัวอันความเดียวกันอยู่เนี่ย
แม่นครับคือมัน
ตัวนี้อย่างตัวนี้เป็นมีแล้วนะ
มื้อเช้าเพิ่นเว้าเพิ่นก็ว่าสองตัว
แม่นมันเห็น หยังก็เป็นหมีหมาตัวดำแม่นบ่ล่ะหมามันสีดำมันก็ว่าเลี้ยงสีขาคือกัน
ครับ แล้วก็ที่ผม
เอามันก็มีสี่ขาคือกันเนาะ
มันก็หมากัน เลี้ยงสีขาอยู่แล้วเนาะ
แล้วก็ที่ผมมองว่าเห็นหลายตัวคือว่าทางนี่ก็ดักอยู่นี่ว่าเอาห้องกันอ๋ออยู่นี่อยู่นี่เห็นอยู่นี่
แม่นครับ
อ่า
แล้วทางปุ่นก็ไปห้องว่าอ๋ออยู่นี่อยู่นี่มันตัวกันจากทางใด
จับไปทางไหนทางไหนล่ะ
จะให้ยกมุ่นกันแล้วบ่เนี่ย
มันหลายตัว ครับจากมันมีอย่างตัวมันฟันกันเดียว
มี จับไปทางไหนล่ะ
ยกเลิกแล้วมันนั่นแหละเขากลับเขาถอนกำลังแล้วกลุ่มหนึ่งอะ
ครับอันนี้ก็อีพ่อครับ บ้านติดป้านี่ครับ เป็นไงพ่อความรู้สึกว่ามีเขาบ้านเขา ย่านบ่
ย่านอยู่แล้วเจ้าหน้าที่หาจับบ่ได้เนาะ
ครับแม่นอยู่ครับ
ครับ นี่แหละมันติดป่าชุมชนติดบ้านเลย
ชาวบ้านเขาก็หากินลำบากเนาะครับช่วงนี้เนาะ
ครับ
สิออกไปหากินก็ย่านเนาะ
สิไปหากินหา ผักหาหญ้าก็ยากย่านอยู่
ครับช่วงนี้ก็ระวังตัวนะพ่อเนาะยามมื้อคืนก็จักสิมาจั่งใดเพราะว่ามันเป็นป่าเป็นบ้านหมู่บ้านเขามันติดป่าโพด
ครับ เอาเจ้าหน้าที่เพิ่นสิ หยุดหรือบ่
มื้ออื่นก็สิเอามาทั้งทีมตำรวจเพิ่นมาไล่ครับตอนนี้ก็ยังใส่กระโพกไล่
แต่ว่า
แตกตุ้มๆอยู่
แต่ว่ามื้อนี้
ก็สิถอนกำลัง
บ่เห็นร่องรอยเลยติ
บ่ครับก็มีโดรนเห็นอยู่โดรนเห็นแบบภาพเลือนลางแต่ว่าชัดเจน
แต่ว่าคิดว่ามันยังอยู่นี่อยู่
ครับยังอยู่อยู่ครับ
อ๋อ
ครับระวังนะครับพ่อ
ครับ
ครับอันนี้ก็อีพ่อคนพื้นที่ครับมันขอบคุณครับ ครับพี่น้อง โดรนก็วิ่งหาตัวไปครับ พื้นที่มันติดป่าครับ มันหายากครับหมู่บ้านก็ติดป่าเลยครับ เมื่อวานนี่มีกระแลมาฟังนี่ครับ แต่ก็จับก็ได้ ครับสำหรับมื้อนี้ครับก็ฟ้าวครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้สักนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ จับหมีเขาครับมื้ออื่นก็ที่จับมือเก่าครับสิมีทีมมาของทางตำรวจเพิ่นมาครับ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ มื้ออื่นก็ที่มาลง
ไปลองไปเบิ่งพุ่นดูป่ะ
มาขึ้น
มื้อมาแล้วครับมื้อแม่มื้อมา มื้อมาลงพื้นที่เลย
โอ้ยก็เลยว่ามันสิอยู่นี่สิได้ก็สิมาเบิ่งอ่ะนะ
วันนี้ก็ส่งคือหรอก
เนาะเสียงจูดพูดคักๆมาเอาเชียงนั้นเพิ่นไปใส่ละบัดนี้
เช้าแล้วครับแม่
อ๋อ
ตอนเย็นออกมาก็ย่านแล้วเนาะแต่ในบ้าน
ต้องไปแล้วเฮาหูจักว่าย่านเฮาก็ต้องอยู่บ้าน
กลับแล้วปะครับ อ๋อ